เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยนะคะแม่ปิมก็ คิดถึงอาหารไทยอีกแล้วนะคะสั่งอาหารไทยนะคะ ดู <laughs> กล่องเบ้อเร่อเลยมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ว้าว นี่ค่ะอาหารไทยแม่ปิม เฮ้ย มีโหระพานะคะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง แม่ปิมจะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวทานนะคะผักบุ้ง ผักกั้นจองสองนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีชะอม โอ้ชะอมสวยมากเลย มะละกอสามลูกนะคะ มะละกอ โอ้มีสี มะละกอสี่ลูก แล้วก็มี ขนมจีน ขนมจีนสดนะคะขนมจีน กระชายทำขนมจีน น้ำยา เม็ด กระถินตะไคร้ นะคะแล้วก็มะเขือ แล้วก็อันนี้ชา ชาสำเร็จรูปนะคะเจ้าขุนชอบแม่ปิมซื้อมาชงให้เจ้าขุน แล้วก็มี ไอ้ ผักกั้นจอง พริกนะคะ อ๋อนี่ขนมจีน สดนะคะ รู้สึกว่ากล่องละครึ่งกิโลอันนี้แม่ปิมสั่งมาหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มี เส้นเล็กนะคะมาทำก๋วยเตี๋ยว มีน้ำพริกพะแนง มีมะยมนะคะมะยมเชื่อม อันนี้น้ำน้ำยาน้ำเครื่องปรุงน้ำยาขนมจีน นะคะมีอันนี้ ใบมะกรูดแบบแช่แข็งมานะคะ โอ้นี่กลิ่นหอมเลยทุเรียนนะคะ อันนี้ ตีนไก่ หนึ่งกิโล ยังแข็งๆอยู่เลยนะแช่แข็งมา มีมาม่า หนึ่งลัง อันนี้ไส้กรอกอีสาน กินไส้กรอกอีสานมา นี่ค่ะ ไส้กรอกอีสาน หนึ่งกิโล โอ้นี่ค่ะทุเรียนทั้งหมดห้ากล่อง นี่ค่ะทุเรียนห้ากล่อง หอมเลย เมื่อกี้คนส่งถามว่าคุณสั่งอะไรอะเยอะจัง <laughs> เพราะเพราะเพราะเขามาส่งตลอดเลยค่ะคนเนี้ยเขาจะมาส่งแม่ปิมตลอดเลย แม่ปิมก็บอกอ๋ออาหารไทยสงสัยเขาได้กลิ่นทุเรียนเขาจะถามว่าเออเธอสั่งอะไรทำไมเหม็นจังเธอเขาจะพูดอย่างนั้นนะคะแต่เขาเกรงใจเขาก็เลยบอกว่าเธอสั่งอะไรทำไมเยอะจัง หนักมากเลยบอกว่าอ๋ออาหารไทย เขาก็ยิ้มยิ้ม นี่ค่ะทุเรียนห้ากล่องนะคะทุเรียนหมอนทอง มีกะทิ กะทิกล่องใหญ่ นะคะอร่อยดี นี่ กล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะแม่ปิมเอามาทำน้ำยาขนมจีน ก็มีมาม่าค่ะรสต้มยำกุ้ง หนึ่งลัง นะคะ นี่ก็ แล้วก็มีปลาร้าหนึ่งขวดนะคะ ปลาร้ามาใส่ส้มตำ นี่ค่ะเดี๋ยวมามีแม่ปิมเก็บของก่อนทีนะ